สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีเครื่องดื่มคลายร้อนจากสมุนไพรไทยของเรานะคะ ที่มีฤทธิ์ทางยาค่ะ ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรง อีกทั้งยังมีงานวิจัยของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะ ว่าสามารถจะฆ่าเชื้อโควิด -19 ในหลอดทดลองได้นะคะ สมุนไพรชนิดนั้นก็คือนี่ค่ะ กระชายนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำกระชายแบบทำกินทำขายได้เลยนะคะสำหรับสูตรนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ สำหรับวันนี้ป้ามีให้2สูตรนะคะ เดี๋ยวเรามาทำสูตรแรกกันก่อนนะคะ เริ่มจากการไปปั่นกระชายแล้วก็ปั่นขิงของเราก่อนค่ะ ก่อนที่จะนำไปปั่นนะคะ เราจะล้างทำความสะอาดให้สะอาดที่สุดก่อนนะคะ เมื่อล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอามาหั่นนะคะ แล้วก็ปั่นค่ะ ป้าก็จะปั่นด้วยน้ำเย็นนะคะ ที่เป็นน้ำต้มสุกนะคะ แล้วก็นำไปแช่เย็นค่ะ แล้วก็เอามาปั่นค่ะ แล้วเราก็จะกรองนะคะ ด้วยผ้าขาวบางค่ะ เอาแต่น้ำนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำกระชายแล้วนะคะ เขาก็จะมีฟองขึ้นมาบ้างนะคะ ฟองนี้เราจะช้อนทิ้งนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความขมแล้วก็ความเฝื่อนๆนะคะ จะช้อนหรือไม่ช้อนก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราพักไว้นะคะ เราก็ไปปั่นน้ำขิงบ้างค่ะ สำหรับขิงนะคะ เราก็ล้างแล้วก็ปอกเปลือกให้สะอาดค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆเอาไปปั่นนะคะ ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วนะคะ จะมีน้ำขิงปั่นนะคะ น้ำกระชายปั่น น้ำมะนาว น้ำผึ้งค่ะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ เดี๋ยวเรามาทำสูตรแรกกันก่อนค่ะ สูตรแรกของเรานะคะ เป็นสูตรน้ำกระชายค่ะ คนก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำกระชายเนี่ยค่ะ เขาจะมีแป้งนอนก้นอยู่นะคะ ผสมน้ำกระชายนะคะ เกลือป่นนิดหน่อยค่ะ จะใส่หรือไม่ใส่เกลือป่นก็ได้ตามชอบเลย ตามด้วยน้ำผึ้งค่ะ ความหวานนี่ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ เราทานกับน้ำแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องเพิ่มความหวานลงไปอีกนิดหน่อยค่ะ ป้าใช้ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใครจะทานแบบเข้มข้นแบบนี้ทานได้เลยนะคะ แต่วันนี้เราจะใส่น้ำแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเจือจางด้วยน้ำเปล่าอีกนิดหน่อยค่ะ อันนี้เป็นน้ำเปล่าที่ต้มสุกแล้วนะคะ แช่เย็นไว้นะคะ ค่ะ สูตรแรกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งกันค่ะ นี่ค่ะ จะเย็นชื่นใจมากๆเลยแหละค่ะ อร่อยมากมายค่ะ เดี๋ยวเรามาทำสูตรที่2ค่ะ สำหรับสูตรที่2นะคะ จะเป็นสูตรที่เข้มข้นมากนะคะ เราจะเพิ่มน้ำขิงไปด้วยนะคะ น้ำขิงนี้ก็จะช่วยให้ เลือดลมของเรานะคะ ไหลเวียนได้ดีค่ะ เกื้อกันนะคะ ทำให้กระชายแล้วก็มะนาวเนี่ยมีวิตามินซีนะคะ ทำงานได้ดีขึ้นค่ะ อันนี้ป้าใส่ไป2ช้อนโต๊ะ น้ำกระชายอีก2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาว 2ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้2คูณ2เลยนะคะ แล้วก็เกลือป่นนิดหน่อยค่ะ ค่ะ น้ำเปล่าเจือจางลงไปอีก2ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้งค่ะ ความหวานปรับตามชอบนะคะ เรียบร้อยค่ะ ใส่ลงไปในน้ำแข็งนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็ได้เครื่องดื่มนะคะ คลายร้อนแถมยังช่วยบำรุงร่างกายนะคะ ช่วยต้านทานไวรัสโควิด-19 อีกด้วยนะคะ ชอบสูตรไหนทำกันได้เลยนะคะ สำหรับสูตรที่ใส่ขิง ใส่มะนาวเนี่ยค่ะ ถ้าเราสามารถเคี้ยวเปลือกมะนาวไปด้วยนะคะ จะมีประสิทธิภาพมากมายเลย เพราะว่าเปลือกมะนาวหรือว่าความขมของเปลือกมะนาวเนี่ยนะคะ จะไปช่วยให้ตับเนี่ยเร่งสร้างเม็ดเลือดขาวไป เขาเรียกอะไรล่ะ ให้ร่างกายของเราเนี่ยสมดุลมากขึ้นนะคะ สามารถที่จะมีประสิทธิภาพในการดักจับไวรัสได้ดีนะคะ นี่ค่ะ สูตรนี้ก็ดีเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามนะคะ อย่าทานต่อเนื่องเป็นเวลานานนะคะ เพราะว่าผลวิจัยเนี่ยยังไม่ได้ออกมาถึงขั้นนั้นนะคะ แต่ออกมาว่าตอนนี้ เขาสามารถที่จะฆ่าเชื้อโควิดในหลอดทดลองได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทานเป็นอาหารจะดีที่สุดนะคะ อันนี้เราทานเป็นเครื่องดื่มนี่ก็ จะไม่เข้มข้นมากนะคะ ในปริมาณที่น้อยก็สามารถทานได้ทุกวัน แต่ถ้าเราทานแบบเข้มข้น เราก็ต้องไม่ต่อเนื่องนะคะ ทาน 2-3 วันครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าทานช่วงที่เราเนี่ยรู้สึกว่า อยู่ในที่เสี่ยงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดื่มกันนะคะว่า2สูตรนี้แตกต่างกันอย่างไรนะคะ อันนี้เป็นสูตรแรกนะคะ เป็นสูตร <laughs> มะนาวของป้าตก อันนี้เป็นสูตรน้ำกระชายนะคะ ซึ่งเราจะไม่ได้ใส่ขิงลงไปนะคะ ป้าบอกสูตรละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็หอมกลิ่นกระชายนะคะ ไม่มีความขมเลยนะคะ อันนี้ ชื่นใจสุดๆค่ะ ส่วนสูตรที่2นะคะ จะเป็นสูตรที่ใส่น้ำขิง น้ำกระชายนะคะ น้ำมะนาวในอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ แล้วก็จะเพิ่มนี่ค่ะ มะนาวไปด้วยนะคะ แตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ สูตรที่2เนี่ย จะมีความหอมของขิงขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็มีความ เขาเรียกอะไร ร้อนๆขึ้นมานิดหน่อยนะคะ อันนี้ดีมากๆเลย จะช่วยให้ เลือดลมของเราเนี่ยไหลเวียนได้ดีนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราทานมะนาวนะคะ เปลือกขมๆเข้าไปด้วยนะคะ จะช่วยให้ ร่างกายของเราเนี่ยสร้างเม็ดเลือดนะคะ ทำให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรง ภูมิต้านทานของเราแข็งแรงนะคะ ชื่นใจสุดๆค่ะ สองสูตรนี้นะคะ จะเป็นสูตรที่ไม่ได้เข้มข้นมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถทานได้ค่ะ ทานสลับกันวันเว้นวันก็ได้นะคะ แต่ในสูตรที่เราไม่ได้ใส่น้ำแข็งนะคะ อย่าทานติดต่อกันนานนะคะ เพราะว่าเขาจะเข้มข้นเกินไปนะคะ เดี๋ยวอาจจะมี อะไรตามมาอย่างไร อันนี้ยังไม่ทราบ แต่ว่าในการทดลองแล้วเนี่ย เรา กระชายนะคะ เขามีฤทธิ์ในการฆ่าไวรัสโคโรนาในหลอดทดลองนะคะ แล้วก็ขิงนี่เราทานได้อยู่แล้วค่ะ ขิงนี่เป็นอาหารนะคะ ที่ไปทำได้หลากหลายเลย หรือว่าจะจิบน้ำขิงระหว่างวันก็ได้ ทานได้ทุกวันค่ะ สำหรับน้ำขิงนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ แต่สำหรับคนหรือว่าท่านใดที่ มีโรคประจำตัวอยู่นะคะ ป้าแนะนำว่าให้ปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ ก่อนที่จะทาน เยอะๆนะคะ แต่ถ้าเราทานเป็นอาหารนิดๆหน่อยๆที่ผสมในอาหารเนี่ยไม่มีปัญหากับสุขภาพเลยนะคะ จะเป็นผลดีด้วยซ้ำไปนะคะ ป้าก็ศึกษาตาม Google ต่างๆ ที่คุณหมอได้ออกมาพูดถึงสรรพคุณต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทานเป็นทางสายกลางจะดีที่สุดนะคะ ทานในแบบที่ว่าวันสองวันทานครั้งหนึ่งหรือว่าทานผสมในอาหาร อันนี้จะปลอดภัยที่สุดนะคะ ค่ะก็ลองทำกันดูค่ะสำหรับท่านใดที่เปิดร้านขายน้ำนะคะ ป้าคิดว่า 2 เมนูนี้รับรองช่วงนี้ขายดีแน่นอนค่ะ เพราะว่า เขามีคุณสมบัติในการยับยั้งนะคะ เซลล์ของไวรัสนะคะ ในการฆ่าเชื้อของไวรัสด้วยนะคะ ระดับหนึ่งนะคะ โดยที่ถ้าภูมิต้านทานของเราต่ำนะคะ ก็จะมีน้ำมูกน้ำลายที่เหนียวๆมีเสมหะเนี่ยค่ะ ตัวนี้แหละค่ะ ถ้าเราติดเชื้อนะคะ เชื้อเขาจะอยู่ที่คอเราประมาณ 4 วันนะคะ เพราะฉะนั้นช่วง 4 วันเนี้ยถ้าเรามีความรู้สึกไม่ค่อยจะดีนะคะ อัดเข้าไปเลยนะคะ พวกน้ำกระชาย น้ำขิงมะนาวนะคะ เคี้ยวเปลือกไปได้ยิ่งดีนะคะ ตรงนี้ 4 วันตรงนี้เขาก็จะช่วยยับยั้งไม่ให้ไวรัสเนี่ยลงไปสู่ปอดหรือว่าสู่ อวัยวะภายในของเราได้นะคะ ก็ระดับหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ป้าอ่านจากที่คุณหมอท่าน มาอธิบายให้ฟังนะคะ ใน Google ใน YouTube อะค่ะ มีหลายท่านเลยนะคะ ที่พูดถึงตรงนี้นะคะ ก็ วันนี้ป้าก็ มีมาฝากแค่ 2 เมนูนี้ก็ลองทำกันดูนะคะ เดี๋ยวขอตัวทานให้หมดก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อ้อ ลืมบอกไป <laughs> ส่วนที่เหลือนี้นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ หรือแช่ฟรีซก็ได้นะคะ เก็บไว้ได้นานเลย คือเราปั่นครั้งเดียวเนี่ย แล้วก็เก็บไว้ทานวันสองวันเราออกมาทานครั้งหนึ่ง ถ้าอาการไม่ค่อยจะดีก็ทานติดต่อกันเลยทั้งอาทิตย์นึงนะคะ แล้วก็หยุดทานค่ะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ